สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาดูการใส่บูทของตัวประตู ประตูเลื่อนโค้ง รถไฟนะครับผม อันนี้เป็นหน้าตาของประตูนะครับ ที่ได้ขึ้นโครงเสร็จหมดแล้ว อ่า ขั้นตอนนี้ก็คือเป็นขั้นตอนที่จะใส่บูท ลองสังเกตดูนะครับ ก็คือใส่บูทเวลาใส่ก็คือ จะให้ความห่างของแก๊ปเนี่ยประมาณ อย่าอย่าอย่าให้เกินห้ามิลแล้วกัน เพื่อความสวยงามนะครับ ก็ก็ก็ใส่ได้หมดอะสามมิลสี่มิลห้ามิล แล้วแต่ ว่าเราจะต้องการประมาณไหน แต่ถ้ามันฟิตเกินไปอ่ะ มันอาจจะมีเอฟเฟกต์ในในเรื่องการใช้งานนะครับ ก็ลองเซตไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ส่วนที่จะไปปรับปรุงอะไรแก้ไขก็ช่างแต่ละคนอาจจะมีเทคนิคไม่เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ก็คือเราทำประตู ดีไซน์ ดีไซน์เป็นเหล็กนะครับผม เป็นโครงสร้างเหล็ก แล้วก็ ผสมผสานกับตัว ตัวเหล็กฉีกนะครับ เข้ามาช่วยในการ รูปลักษณ์หน้าตาของตัวประตูนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายของ ในส่วนของโครงดิบๆ